เทพมรณะสะบั้นเศียร ตอนที่8 ค่ายโจรเขาเถี่ยซาน เด็กชายเด็กหญิง20คน ถูกโจรร้าย56คนห่อหุ้มไว้ ลงแส้เร่งม้าเดินทาง ยามพลบค่ำวันนั้นกลับมาถึงค่ายที่มั่น ค่ายที่มั่นของเขาเถี่ยซานอยู่นอกเมืองใหญ่แห่งหนึ่ง มีผู้คนนับพัน ส่งเสียงอึกทึกวุ่นวาย หอกทวนแน่นขนัด ธงทิวกระพือพัดพลิ้ว ดูไปคล้ายกองทัพที่คิดตีเมืองก็ไม่ปาน พวกเรามาถึงนครหยกขาวแล้ว ชายหนุ่มหน้าแหลมเสี้ยม พอลงจากหลังม้าก็คาดเดาคำหนึ่ง มือข้างหนึ่งยึดจับชายเสื้อของกู้เซินเหวยไม่ปล่อย กู้เซินเหวยสงสัยใจยิ่ง ตามคำล่ำลือภูตหัวโตแห่งเขาเถี่ยซาน เคลื่อนไหวในแถบทะเลทรายเคอร์ปี้ ยามนี้กลับรุดมาถึงหน้านครหยกขาว เด็กหนุ่มทั้งหลายถูกต้อนเข้าค่าย ภายในก่อกระโจมแน่นขนัด หลังตรงกลางมีขนาดใหญ่ที่สุด แสดงว่าเป็นกระโจมของภูตหัวโต ภูตหัวโตตรงเข้ากระโจม เด็กชายเด็กหญิงทั้ง10คู่ถูกต้อนเข้าไป กระโจมกว้างขวางใหญ่โต สามารถรองรับผู้คน100กว่าคน ปูพื้นพรมหนานุ่ม เหล่าทาสที่ถูกซื้อมาล้วนอกสั่นขวัญแขวน ไม่ทราบจะมีชะตากรรมเช่นไร ปรากฏเฒ่ามู่หลายสิบคนติดตามหัวหน้าใหญ่เข้ามา ภูตหัวโตโบกมือร้องสั่งว่า นำเนื้อมา เหล่าทาสสะดุ้งเฮือก ปรากฏเด็กหญิง2คนสิ้นสติไป เด็กชายอีก2คนร่ำไห้ออกมา ชายหนุ่มหน้าแหลมเสี้ยม ร่างอ่อนระทวย ฟุบอยู่บนหลังของกู้เซินเหวย รำพึงว่า ข้าพเจ้าเพียงกล่าวล้อเล่น คงไม่รับประทานคนจริงๆกระมัง ลิ่วล้อขบวนหนึ่งทยอยเดินเข้ากระโจม ยกสุราและเนื้อมา แม้แต่เหล่าทาสก็ได้รับการจัดอาหารให้ ทั้งหมดนั่งลงกับพื้น ดื่มกินเป็นการใหญ่ ต่อให้ไม่พูดถึงภูตหัวโต เหล่าเฒ่ามู่ของเขาล้วนมีหน้าตาดุร้าย พอดื่มสุราเข้าไปก็ได้แต่ระบายออกด้วยการต่อยตี งานเลี้ยงดำเนินไปหนึ่งเข่กก็เกิดการต่อยตีประปราย คนดูมิเพียงไม่ห้ามปราม กลับโห่ร้องตะโกนหนุน กู้เซิ่นเหว่ยรับประทานเนื้อครึ่งชิ้นก็อิ่มแล้ว เขามองดูฝูงโจร โดยเฉพาะภูตหัวโตที่สูงใหญ่ พลันบังเกิดความคิดประการหนึ่ง หากได้รับความช่วยเหลือจากค่ายเขาเถี่ยซานก็ประเสริฐ ทั้งหมดผลัดกันคารวะสุราต่อภูตหัวโต ภูตหัวโตล้วนไม่ปฏิเสธ สุราชามใหญ่ในมือผู้อื่น พออยู่ในมือของเขาคล้ายถ้วยสุราใบเล็กๆใบหนึ่ง เฒ่ามู่เล็กๆคนหนึ่งคล้ายดื่มมากเกินไป ส่ายโงนเงนลุกขึ้น กล่าวว่า อีกไม่กี่วันจะถึงวันแต่งงานของคุณหนูค่ายภูผาเหล็กเรา ทารกชายหญิงที่ซื้อมาทั้ง10คู่ ถือเป็นเจี้ยจ้วง จัดเตรียมพร้อมสรรพ ขออวยพรให้คุณหนูกำเนิดบุตรชาย ภูตหัวโตได้อุ้มหลานโดยเร็ว ค่ายเขาเถี่ยซานไม่มีพิธีรีตรอง สมุนบริวารเรียกฉายานามของหัวหน้าใหญ่ตรงๆ ภูตหัวโตก็ไม่ถือสา เผยอยิ้มออกมา ยืดคอดื่มสุราลงไป คล้ายพึงพอใจต่อคำอวยพรนี้ยิ่ง ชายหนุ่มหน้าแหลมเสี้ยม กระซิบถามว่า บ้านสามีของคุณหนูก็เป็นโจรกระมัง คำถามนี้ของเขาไม่มีผู้ใดตอบได้ เนื่องเพราะเฒ่ามู่เล็กๆนั้นกล่าวอีกว่า ภูตหัวโต คุณหนูพวกเรามีความงามเลื่องระบือ ครั้งนี้เตรียมแต่งออกแล้ว สมควรให้พี่น้องและอาลุงทั้งหลายยลโฉมสักครากระมัง ภูตหัวโตหน้าแปรเปลี่ยนไป ร้องถามว่า เจ้าต้องการเห็นบุตรีเรา เฒ่ามู่เล็กนั้นค่อยรู้ตัวว่ากล่าวผิดไป ถึงกับหน้าเขียวคล้ำ ปล่อยชามสุราร่วงหล่นลงกับพื้น กล่าวว่า เราไม่คิด เรา ภูตหัวโตพลันผุดลุกขึ้น คว้าทวนเหล็กจากข้างกายเล่มหนึ่ง ทวนเหล็กทั้งหยาบและยาว เมื่อเปรียบเทียบกับทวนยาวของหยางเจิ้ง คล้ายกับของเด็กเล่นก็ไม่ปาน เฒ่ามู่เล็กนั้นรู้ตัวว่าตอแยเพศภัย รีบถอยกรูดไปด้านหลัง ใบหน้าพยายามเค้นรอยยิ้มขึ้น ภูตหัวโตส่งเสียงตวาดปานฟ้าร้อง ร่างอันใหญ่โตกลับปราดเปรียวผิดธรรมดา กระโดดข้ามศีรษะผู้คน10กว่าคน พอทิ้งตัวลงก็เสือกแทงร่างเฒ่ามู่เล็กนั้น ภูตหัวโตช้อนร่างเฒ่ามู่เล็กนั้นขึ้นกลางอากาศ เฒ่ามู่เล็กนั้นใช้สองมือยึดจับด้ามทวน รวบรวมเรี่ยวแรงอึดสุดท้าย เปล่งเสียงออกมาว่า ขออภัย บุตรีของภูตหัวโตนอกจากเขยขวัญเราแล้ว ไม่มีบุรุษคนที่สองสามารถเห็นโฉมหน้านาง เขยขวัญเราเป็นบุตรชายของเทพไร้ผู้ทัดเทียบ ไม่ใช่ตัวบัดซบเจ้า ภูตหัวโตกับเทพไร้ภูตทัดเทียบ กลับเกี่ยวดองเป็นญาติกัน หัวใจกู้เซินเหว่ยตกวูบลง ความคิดขอความช่วยเหลือจากภูตหัวโตกลายเป็นอากาศธาตุไป จากนั้นบังเกิดความยินดี เขาจะต้องติดตามบุตรีของภูตหัวโตเข้าสู่ป้อมอินทรีทอง หลังจากที่สำนึกแห่งเทพละทิ้งเขาไปหลายวัน ในที่สุดก็ปรากฏขึ้นใหม่ ที่เบื้องหน้าของเขา เผยให้เห็นเส้นทางสายหนึ่ง นั่นคือปะปนเข้าป้อมอินทรีทอง เสาะหาร่องรอยของพี่ชุ่ยหลัน ลอบฆ่าศัตรูคู่แค้น อย่างน้อยฆ่าสักคนหนึ่ง การตายของเฒ่ามู่เล็กไม่ได้ทำลายบรรยากาศในงานเลี้ยง ซากศพของเขาถูกหามออกไป ทุกผู้คนดื่มกินสืบต่อ หลังงานเลี้ยง เด็กหญิงทั้ง10ถูกส่งเข้ากระโจมไปรับใช้คุณหนู ส่วนเด็กชายทั้งหลายถูกส่งเข้ากระโจมเล็กๆด้านข้าง งานประจำวันก็คือ ขัดถูภาชนะ จัดเตรียมเจี้ยจ้วง สตรีซูบผอมที่ภูตหัวโตส่งไปคัดเลือกคนรับใช้ให้กับคุณหนู เรียกว่าเซี่ยเหนียง รูปโฉมของนางไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหิมะ หากแต่ใบหน้าเหลืองซีด สองแก้มตอบลึก ร่างซูบผอมราวกับไม้ซีก นางทราบว่าเด็กหนุ่มเหล่านี้ไม่เข้าใจภาษาจงหยวน ยามปกติจึงไม่พูดจา เพียงชี้นิ้วบงการ นิ้วมือของนางแข็งแกร่งราวกับแท่งเหล็ก หากว่าผู้ใดไม่เข้าใจความหมายของนาง จะถูกแท่งเหล็กทิ่มใส่คราหนึ่ง แต่ละครั้งที่ทิ่มใส่จะฝากรอยฟกช้ำอยู่2-3 วัน เด็กหนุ่มทั้งสองล้วนถูกนางทิ่มนิ้วใส่ กู้เซินเหวยเคยถูกนิ้วเหล็กของนางทิ่มใส่หน้าอกหลายครา โดยที่พลังปราณอันน้อยนิดของเขาไม่สามารถป้องกันได้แต่อย่างไร เขาคาดว่าเซี่ยเหนียงคงมีฝีมือสูงเยี่ยมยิ่ง ภูตหัวโตมักนำกำลังออกจากค่าย บางครั้งกลับมาด้วยมือเปล่า บางคราพกพาวัสดุสิ่งของมามากมาย วันที่ห้าที่เข้าสู่ค่ายกระโจม ภูตหัวโตนำกำลังออกไปอีก ยามค่ำคืนก็ไม่กลับมา กู้เซินเหวยเหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งวัน พอล้มตัวลงบนเบาะหญ้า ไม่ว่ายังไงก็นอนไม่หลับ เขาคุ้นชินกับการนอนเตียงที่นุ่มนิ่ม เบาะหญ้านี้ไม่ต่างกับพื้นที่แข็งกระด้าง ทั้งไม่คุ้นชินกับการนอนรวมกับผู้คน10 คน ก่อนนี้มีเพียงเด็กรับใช้หมิงเซียงที่นอนร่วมกับเขา กู้เซินเหวยยอมรับชะตากรรมของบ้านช่องพินาศ ผู้คนล้มตาย ความคิดล้างแค้นยิ่งมายิ่งเด็ดเดี่ยว แต่ยังไม่อาจปรับตัวเข้ากับรายละเอียดปลีกย่อยได้ ในกระโจมมีคนเคลื่อนไหว แสงจันทร์สาดลอดจากร่องแตกบนหลังคากระโจม กู้เซินเหว่ยเห็นชายหนุ่มสองคนเดินย่องฝีเท้าไปที่กระโจม เป็นชายหนุ่มที่ถูกมือกระบี่ภูเขาต้าเซี่ยซานตามล่าทั้งสอง ชายหนุ่มทั้งสองมีหน้าตาคล้ายเหมือน แสดงว่าเป็นพี่น้องคู่หนึ่ง ทั้งสองเดินพลางสอดส่องสายตาพลางอย่างรวดเร็ว สายตาของพี่ชาย ประสานสบกับกู้เซินเหว่ย กู้เซินเหว่ยเข้าใจดี สองพี่น้องคิดหลบหนี พี่ชายงงงันวูบ ชี้มือไปที่เบื้องนอก เป็นความหมายชักชวนให้เขาหลบหนี นี่เป็นโอกาสหลบหนี ภูตหัวโตนำสมุนบริวารไปไม่น้อย คงเหลือแต่คนรับใช้ที่ไม่รู้จักวิทยายุทธ พรรคเถี่ยซานก็ไม่ได้เฝ้าควบคุมเด็กหนุ่มทั้ง10กู้เซินเหว่ยส่ายหน้าช้าๆ แต่โบกมือเป็นการอวยพรให้โชคดี เขาไม่ต้องการพลาดโอกาสเข้าสู่ป้อมอินทรีทอง นอกจากติดตามนายหญิงน้อยแต่งเข้าบ้าน ชายหนุ่มธรรมดาเช่นเขา คิดเข้าใกล้ป้อมอินทรีทองยังยากเย็นกว่าปีนป่ายขึ้นสวรรค์ ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกเหนือความคาดหมาย แต่ไม่ได้เกลี้ยกล่อมเขาเพียงโบกมือตอบ ฉุดดึงมือน้องชายเดินออกจากกระโจม กู้เซินเหว่ยล้มตัวลงนอน พี่น้องคู่นี้คงมีประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาดุจเดียวกับเขา แต่ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถสื่อสารกัน มีคนคิดหนี รีบมา สองพี่น้องเลิกม่านกระโจมขึ้น ชายหนุ่มหน้าแหลมเสี้ยมพลันส่งเสียงร้องออกมา สองพี่น้องใจหายวาบ หมุนตัวเข้ากระโจม โหมใส่ชายหนุ่มหน้าแหลมเสี้ยม แต่ว่าทั้งสองเพิ่งสืบเท้าออกไป ก็ถูกมือคู่หนึ่งกระชากลอยขึ้นจากพื้น เป็นเซี่ยเหนียง นางยังคงสวมใส่เสื้อผ้าเมื่อตอนกลางวัน ทั้งรวดเร็วจนเหลือเชื่อ คล้ายกับว่านางเฝ้าอยู่เบื้องนอกตลอดเวลา